สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Friday the 13th Camp Blood กับ Challenge Challenge วันนี้คือ Power Struggle น่าจะอ่านถูกนะ ก็จะเป็นChallenge ที่น่าจะใช้แมป Picking Heaven นะ แล้วเราไปลุยกันเลยครับ
Whoa, did you just hear that? Sounded like screaming.
Probably someone getting bonked upstairs, man. How come you don't get loud when we get it on?
Well, you're just gonna have to keep trying, babe. Oh!
Holy shit! What's going on? What are you doing?
Just testing it out, honey.
Well, cut it out. You're harsh in my eye, babe.
Be a doll and go check the fuse, please.
Why me? I'm not the fucking electrician here.
Don't be scared, man.
คราวนี้เราจะไปเล่น
They're out there, Jason.
AJ ก่อนเลยครับว้ามานี่เลย
Find them and get your revenge.
แล้วเราจะไปแอบดูผ่านหน้าต่างก่อนนะ หาจังหวะฆ่า แวบรอดู ไปแล้วครับ เราก็สตอกไปเลย
I can handle the dark. No biggie diggy. I'm not afraid of anything.
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ฆ่านี่กันดี กว่า
Okay, Mitch. Now don't fry yourself.
ตอนแรกผมกะว่าจะฆ่า AJ แต่ดูแล้ว ฆ่านี่กันดีกว่า มานี่ พีกไปเลย โอเค
That's my Jason. That's my special, special boy.
คราวนี้เราจะเดินอ้อมนะจ๊ะ เสียเวลาหน่อยแต่เพื่อความมั่นใจ เดินอ้อม เดินอ้อม กด skill 4รอเลย โอเคครับ เราจะไปรอบฆ่าเหมือนกัน สวัสดีจ้า ทำอะไรอยู่ ต้มหม้อ ต้มหน้า ต้มเนื้อ เรียบร้อยครับ จัดว่าสุกไปเลย โอเค
That's my boy.
เราได้ไป
Hunt them down and make them pay.
โอเคครับ พวกมันจะโผล่มา มานะครับ
Hello? Anyone here?
AJ? Mitch?
ดูสิ
I'm gonna check the house, see what's up.
มาแล้วครับ แล้วก็ออกไปเลย
This place is so spooky.
จับมันไปเลยครับ
I don't even know what I'm here.
ปุ๊บ เรียบร้อย
Don't stop, Jason. They deserve to die.
ต่อไปก็ตามเจนนี่ครับผม
Make them suffer like we did.
เจนนี่มานี่ ทันอยู่ครับ เว้นระยะห่างมันหน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวมันรู้ คือเราต้องห้ามใช้ skill shift ด้วยนะ มันเป็นอีกหนึ่ง objective ใช่ ห้ามใช้ ถ้ามี สต็อกเมื่อไหร่ก็ชิลครับ
Hey.
สวัสดีจ้า โดนจับมัดอีกรอบ ตาเหลือกเลย บ๊ายบาย ตอนนี้ก็เรียบร้อยครับสำหรับHidden Object นะ
That's my boy. Hunt them down and make them pay.
เราผ่านไป 5 Objective แล้ว เหลือแค่อันเดียวก็คือ ดัก Survivor สักตัวหนึ่ง ด้วย Trap
Make them remember me, Jason.
ง่ายมากครับ ตัวไหน ก็ได้ครับ
Make them remember.
เราก็จะได้ท่าใหม่ด้วยนะ คราวนี้เราเหลือแค่ Objective สุดท้ายคือ
They shouldn't be here, Jason.
ดัก Counselor ด้วย แท็บ
Stop them.
อันไหนก็ได้ครับ ไม่ใช่อันไหนก็ได้ คนไหนก็ได้ แค่ดักด้วยกับดักให้ได้ก็พอ ดังนั้นเราก็จะ รีบไปฆ่าสองคนนี้แล้วรอสองคนนั้นมา แต่ก่อนอื่นครับ ผมจะไปวางกับดักหน้าบ้านไว้ก่อน มันมาปุ๊บจะได้ดักเลยครับ มันจะขึ้นทางไหนเนี่ย ทางนั้นแหละ แป๊บวางไปเลยครับ สองอัน โอเค มากันแล้วครับผม แล้วก็ขึ้นหน้าบ้านเนี่ยแหละ เหยียบซะ เหยียบกับดัก เหยียบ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  เรียบร้อยครับ อุ๊ย ตีไม่โดน ทางเหนียวเกินมานี่ เรียบร้อย
That's my Jason. That's my special,
มานี่
special boy.
อะไร เรียบร้อย ตอนนี้เราได้ objective แล้วนะ ก็ชิวๆครับ จะไปไหน ไปไหน เรียบร้อย
Don't stop, Jason.
จบแล้วครับสำหรับ
They deserve to die.
challenge
Make them suffer like we did.
อะไรนะ ลืมไปละ challenge ช็อคไฟฟ้าแล้วกัน ผมจำไม่ได้ เจอกันคลิปหน้าครับ